ไม่ได้ราบเรียบโรยด้วยกลีบกุหลาบ
อืม
นะเพราะว่าอิงสองจะเจอด่านโหดทีเดียว
ครับ ฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าทั้งสภาทั้งนิติสงครามและอื่นๆฮะ
ครับมีม็อบด้วยนะฮะช่วงนี้ครับ
แล้ว มีมาด้วยเราไปดูนะอุปสรรคอิงสองเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่รออยู่นะฮะ
ฮะ
นั่นก็คือนิติสงคราม
ครับนี่เห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยที่มีการยื่นต่อองค์กรอิสระต่างๆที่จะไปถอดถอนหรือว่า
ครับ
จะไปยุบพรรคอะไรต่างๆเยอะทีเดียวนะครับ
เฉพาะเรื่องเสียงสนทนาทางโทรศัพท์กับฮุนเซนเนี่ยมีถึง4เรื่องนะที่ไปยื่นนะครับ
ครับ สี่คดีเลยฮะอย่างที่บอกนะครับคดีของนายกเนี่ยจะเริ่มวันที่1ยังมีคดีที่มีการไปยื่นนะครับต่อปปช.เรื่องของเงินดิจิทัล
ครับ ใช่ครับ
ที่ไปแบบว่าไปแปรยติใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ผิดมาตรา144ก็คือบอกว่าเป็นการไปโยกงบนะครับโยกงบแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้มีการไปแปรยติหรือไปเปลี่ยนงบประมาณที่ผ่านสภาไปแล้ว
ครับโยกงบ อันนี้ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะใช่ไหมเป็นคนไปยื่นนะครับ
ใช่ครับครับ ครับ อันนี้ถ้าเขาบอกว่าผิดเนี่ยจะคล้ายๆกับว่านับหนึ่งใหม่เลยล้มกระดานเลยนะครับเพราะว่าผิดหมดทั้งครม.สสและสวครับ
นับหนึ่งไปโอ้ แล้วก็ไปมีการร้องยุบพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
กรณีเดียวกันใช่ไหมกรณีคลิป
ครับ
ใช่ไหมว่าผิดจริยธรรม
ใช่ครับ
และยัง สนับสนุนรัฐบาลอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยเป็นกรรมการบริหารพรรคเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
ไม่เพราะฉะนั้นผิดถ้าผิดแล้วก็ต้องยุบพรรค
แต่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับที่พี่ช้างได้บอกไว้ก็คือว่าพอกกต.รับเนี่ยมันมีกระบวนการยาว
ครับ
ฉะนั้นเขาน่าจะรอศาลรัฐธรรมนูญก่อนเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่ใช่ทุกคนรอศาลนะ
นะครับ ใช่ครับ
ทุกคนรอศาลไม่เดือดร้อนตัวเองนะครับก็บอกว่ามันมี4ฉากทัศน์นะเรื่องหนึ่งของบอกว่านิติสงครามนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ตอนนี้มีคนร้องเยอะนะไอ้
อันนี้อันแรกเลยเนี่ยไปเป็นคดีอาญาเลยนะนี่ไปแจ้งความกันเลยคือไปโรงพักกันเลยนะครับ
ครับ ผิด 119 ความมั่นคงของรัฐ
มาตรา 119 ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐนะฮะกระทำให้ราชอาณาจักรเนี่ยต้องตกอยู่อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศอันนี้แรงเลยนะครับแต่ต้องสู้3ศาลอันนี้เรื่องยาว
โอ้ ยาวนะครับ
ครับ แล้วก็อย่างที่บอกคุณเรืองไกร
รัฐบาลหมดวาระไปแล้ว
ใช่คุณเรืองไกรไปยื่นผ่านกกต.
ครับ
และคุณศรีสุวรรณไปยื่นปปช.แล้วก็สวเนี่ยเขายื่นตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ศาลรัฐธรรมนูญนะครับต้องดูนะฮะทีนี้อุปสรรคอิงสอง
ครับ
นะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเสียงปริ่มน้ำนี่แหละตอนนี้นะครับ
ครับ
เสียงปริ่มน้ำแล้วก็ จะต้องแพ้กฎหมายหรือเปล่าหรือแพ้มติ
ครับ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าดีครับเราไปดูก่อนนะว่าพอเปิดสภาทันทีเนี่ยพรรคภูมิใจไทยบอกว่าจะยื่นไม่ไว้วางใจรัฐบาลเลย 3 กรกฎาค
ครับ วันที่3วันเปิดสภาเลยนะครับยื่นเลยแต่ว่าอย่างที่บอกต้องใช้เสียง99 เสียงครับ
ม กะ การขึงพืช คุณนายกเนี่ยนะต้องใช้เสียง
ครับ
99 เสียงจาก 495 คือ 1 ใน
ครับ
5 ตามมาตรา 151 นะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าพรรคภูมิใจไทยกำลังล่าชื่อสสนะคือพรรคตัวเองได้ครบอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่พรรคอื่นนะดิอย่างที่บอกเราวิเคราะห์ไปตอนต้นแล้วนะ
ครับ อืม
ทีนี้ พรรคมาดูพรรคหลักเนี่ยที่จะบอกว่ายื่นได้ไม่ได้เนี่ยคือพรรคประชาชน
ใช่ครับ
คุณไอติมพริษฐ์วัชรศิลป์บอกว่าไงครับ
ครับบอกว่าคือออกไปในแนวไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะยื่นทันทีนะครับบอกว่าต้องใช้ทุกกลไกของสภาในการตรวจสอบส่วนมาตรา151เนี่ยนะต้องใช้อย่างแม่นยำเพราะเป็นอาวุธที่ทรงพลัง
ครับ ครับ
เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยถ้าใช้ไปแล้วเนี่ยในปีนั้นจะใช้ไม่ได้อีกนะฮะฉะนั้นก็ต้องมาคุยกันก่อน อยากจะสื่อสารไปถึงนายกว่าอยากให้ใช้โอกาสเนี้ยทบทวนการทำหน้าที่ของตัวเองครับฝ่ายค้านจะเสนอแนวทางที่ถูกต้องให้ครับ
ครับ ทีนี้ก็ไปดูนักวิเคราะห์อย่างอาจารย์ชัยยันชัยพรมองเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าไงครับ
ครับ ครับก็เนี่ยนะฮะอย่างที่พี่ช้างได้เล่าไปแล้วก็คือว่าเมื่อยื่นญัตติไปแล้วนะผลมันคือจะยุบสภาไม่ได้
นะ ยุบ นั่นคืออเจนดาของ
ครับ
พรรคภูมิใจไทย
ใช่ครับ
ทีนี้ในพรรคประชาชนต้องการแบบไหน
อืม
ต้องการให้ยุบ
ครับเขาต้องการให้ยุบมันคนละแบบกัน
เปลี่ยน เพราะว่าพรรคประชาชนเขาคิดว่ายุบตอนนี้
อืม ครับ
โอกาสเขาชนะสูงแต่
เขาชนะแน่ครับ อืม
ต่อให้แบบว่าเปลี่ยนนายกเลือกกันใหม่โอกาสเขาไม่มีเพราะอะไรคุณเท้งณัฐพงษ์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อนะ
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นแคนดิเดตคือพรรคส้มเนี่ยไม่มีแคนดิเดตแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเสียงไปหนุนคุณอนุทินเลย
ครับ ครับ
ซึ่งคุณเท้งประกาศไปแล้วใช่ไหม
ไม่หนุน
ไม่หนุนนะครับไปดูกับดักข้อกฎหมายนะที่จะเข้าสู่การประชุมในสมัยนี้มีโอ้โหเยอะเลยทีเดียวนะ
ครับ ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
มีโอ
หลักๆก็คือซ้ายสุดนะครับ Entertainment Complex แต่เลื่อนไปแล้วนะครับรัฐบาลเลื่อน
ครับ รัฐบาลขอเลื่อนไปแล้วนะครับ
นะครับมีพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมนะครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมว่าภูมิใจไทยก็ไม่น่าค้าน
<laughs> ใช่ฮะ
ถ้าค้านนี่เจออะไรอีก
อย่างน้อยพรรคฝ่ายค้านก็ไม่ค้านนะพรรคสีส้มนะครับ
นะ ทีนี้ตั๋วร่วม ตั๋วร่วมนี่
อันนี้เป็นประโยชน์นะฮะ
เป็นประโยชน์ทีนี้ไปค้านนี่คนด่าไหม
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
ก็ต้องดูแต่นู่นพรบอากาศสะอาดนี่พรรคประชาชนก็เสนอนะฮะ
ใช่ครับ
ยกเลิก
ประกาศคสช.
ประกาศคสช.อันนี้ประชาชนก็เสนอเหมือนกัน
ที่หมดความจำเป็น การขนส่งทางรางอันนี้ก็ค้างอยู่นะครับ
ค้างอยู่นะครับ
ครับ
การ
ค่าตอบแทนผู้เสียหาย
ต่ออันนี้อาจจะค้านอาจจะเป็นพรบการเงินด้วยฮะ
ครับ ใช่ครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยก็อาจจะค้านเพราะว่า
ครับ
มันจะเกี่ยวข้องกับ entertainment ไง
ครับอืม
นะฮะก็จะอาจจะค้านกันด้วยนะครับพรบกองทุนการออมแห่งชาติไม่น่าจะค้านนะเรื่องนี้การแก้ไขกฎหมายเรื่องของการพิจารณาความแพ่งไม่ใช่พรบการเงินรฟมพรบการเงินพรบงบผ่านไปแล้ว
ครับ งบประมาณ นะครับ
วาระหนึ่งเป็นเรื่องนั้นทีนี้
ครับ
เรื่องร่าง Entertainment ร่างพรบ Entertainment Complex เนี่ย
ครับ
ได้รับการยืนยันจากประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณฮะ
ครับ
เลื่อนไปก่อน
ใช่ครับ
นะครับอุปสรรคอิงสองที่อีกอันหนึ่งคือเรื่องเศรษฐกิจครับ
ครับอืม
อันนี้หนักหนาสาหัสทีเดียว
จริงๆครับ
เพราะว่าเราไปดูว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนของแผนที่โลกในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
ในอาเซียนเราอยู่อันดับ6นะ
ครับ
โอ้โหคิดดูนะไทยอันดับ 6 ในเรื่องการเติบโตนี่ไตรมาสแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็การคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยอยู่แบบโอ้โห เกือบลังท้าย
9เลยนะครับ
นะครับเพราะว่าของเราเจอปัญหาเรื่องสงครามการค้าการฟื้นตัวทางการท่องเที่ยว
ครับ
การฟื้นตัวอุตสาหกรรมจีนก็ไม่มาการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยลำบากทีเดียวนะครับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้ถ้าไปดูนะพี่กอฟคนบ่นเยอะ
ครับ ใช่ครับ
บ่นเยอะทีเดียวว่าตอนนี้ร้านอาหารอะไรขายยากขึ้น
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแฟชั่นเสื้อผ้านะ
เพราะว่าคนเนี่ยเก็บเงินไว้นะครับไม่กล้าใช้เงินนะครับ
เละเลย ใช่ และพอคนเนี่ยไม่ซื้อสินค้า
ครับ
โรงงานก็ต้องหยุดการผลิตหรือผลิตน้อยลง
ครับ
นะครับมันจะทำให้คนตกงาน
ครับ
มันจะพัวพันเป็นงัวพันหลักเลยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยครับก็แก้ไม่ออกทีเดียวเงินดิจิตอลก็เลื่อนไป
ใช่ครับ ครับ
อะไรทุกอย่างเนี่ยครับการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยากนะครับ อีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัววัดความอยู่รอดไม่ใช่เสียงในสภาอย่างเดียวนะ
ครับ
เสียงนอกสภา
ครับ
เมื่อวานก็มีการชุมนุมกันจุดติดหรือเปล่าไม่รู้
ครับมีม็อบ ครับ ก็จริงๆแล้วทางฝ่ายความมั่นคงก็ประเมินว่าถ้าเผื่อการจุดติดในแง่ของกระแสการต้านรัฐบาลจุดติดแต่การที่ลงถนนมากันเยอะๆชุมนุมยืดเยื้อยังไม่ติด
ครับ ยังเมื่อวานเนี่ยเป็นการเริ่มต้น
ครับ ครับ
ของการลงถนนที่แบบได้
ครับ
จำนวนเยอะที่สุดในรัฐบาลเพื่อไทยนะ
ครับ ใช่ครับ
ในรัฐบาลเพื่อไทยสมัยนี้นะครับแต่ยังบอกว่าไม่ได้ว่าจุดติดไม่ติดเพราะว่าเอาประเด็นที่เขานัดรวมพลชุมนุมกันเนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของความรักชาติ
ครับ ครับ
กรณีไทยกัมพูชาใช่ไหมไทยกัมพูชาทีนี้เนี่ยหลังจากเกิดคลิปเสียงนั่นก็กลายเป็นประเด็นน่าจะติดนะแต่นายกเองก็ดับความร้อนด้วยการหนึ่งเชิญผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพมาแถลงร่วมกัน
ใช่ครับ ครับ
และหลังจากนั้นไปชายแดนทั้งที่ไปอุบลราชธานีที่ช่องบกใช่ไหม
ครับใช่ครับไปสระแก้ว
แล้วไป สระแก้วไปอรัญประเทศไปหมดเลย
ครับ ออกมาตรการรุนแรงเลยนะครับแล้วก็ขอโทษอย่างรวดเร็วอันนี้ก็ต้องยอมรับครับ
ใช่ ครับ ทีนี้เราไปดูเรื่องบันไดสามขั้นที่ม็อบเนี่ย
ครับ
จะประสานกับ ฝ่ายอะไรการเมืองเหรอ
ครับผมมีข่าวคือทีแรกเนี่ยม็อบเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ไปต่อว่านะครับแต่ว่ามันเป็นข่าวของหน่วยงานความมั่นคงจริงๆว่าจะมาแค่หลักพัน
ครับ เขาอ่าน
นะครับแต่ว่ามีฝ่ายการเมืองไปช่วยเติมบางสีไปช่วยเติมทำให้กลายเป็นม็อบหลักหมื่น
ม็อบหลักหมื่นแต่ระวังนะ
ครับ
<laughs> ม็อบหลักหมื่นมันจะมาจากม็อบ การเมืองเติมหรือม็อบกัมพูชาเติม
ครับ อ๋อครับ
ไม่รู้ต้องดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงก็เขาจับตาอยู่ว่าเอ๊ะมีม็อบกัมพูชามาเติมหรือเปล่าเพราะว่าเรากำลังขัดแย้งกับกัมพูชาด้วย
ครับ จับตาใกล้ชิด ครับ
นะครับเขาบอกว่ามีทั้งกัมพูชาในกัมพูชาและกัมพูชาในประเทศไทย
ครับนะฮะ
ก็ต้องดูนะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะจัดการอย่างไรแต่ถ้าติดเนี่ยไม่ใช่เมื่อวานมันจะต้องติดด้วยการมาตรการของรัฐเนี่ยการไปดูแลผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ต้อง สันติสุขสันตินะ
ครับ
ถ้าไปรุนแรงเนี่ยม็อบติดเลย